กะเพราหมูจ้าเพื่อนๆ ผัดพริกกระเทียมให้หอมๆ เอาใส่ค่ะ หมู หมูหั่นบางๆ ค่ะ หมูสับก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่มันก็ผัดมาแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะเนาะ น้ำตาลนิดนึงนะคะเนาะ ผัดมาจนหมูสุกแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะได้กะเพราใส่นะคะ หอมๆ ค่ะ กะเพราปลูกเองเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะพี่น้อง กะเพราหมูค่ะ บ่ได้เอาถั่วใส่นะคะ บ่มีถั่ว ถั่วเบิด กินหมดจ้ะ ถั่ว หมูหมักไว้ก็เลยเอามาผัดนะคะเนาะ ก็เลยบ่ได้สับนะคะ เป็นหมูหั่นบางๆ นะคะเนาะพี่น้อง มันว่าได้ที่แล้ว นี่กะเพรานั่นก็เก็บมาจากสวนใหม่ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไทยบราโซนะคะเนาะ ฮอตไทยบราโซ เขาว่าจั่งซี้ล่ะนะคะเนาะ เอิ้นว่าเผ็ดๆ กะเพราเผ็ด นี่ค่ะ มันบ่ใส่หอมเด้อค่ะเด้อ มันใส่แต่ใบกะเพราซื่อๆ ที่จริงเขาก็ใส่หอม ใส่ใบเปิดก็แล้วแต่มัก อันนี้มันใส่สูตรบ้านๆ เลยค่ะ มันบ่ใส่หอม บ่ใส่อันนี้ ใส่แต่กระเทียมกับพริกซื่อๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กะเพราหมูค่ะ ก็ตักราดข้าวเลย พอดีแล้ว ซิมเบิ่งตามใจชอบนะคะเนาะ รสชาตินะพี่น้อง เบิ่งเป็นจั่งใดค่ะ กะเพราใส่ลงไปแล้วมันก็ยุบเนาะค่ะเนาะ เขามาราดเลยค่ะ ทีนี้ แล้วก็กินเลยนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ นี่ก็ข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ข้าวหุงไว้แล้วก็เอาอุ่นในไมโครเวฟค่ะ ง่ายๆ ค่ะ นี่กะเพราเฮาก็สุกแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ราดเลยค่ะ กะเพราหอมๆ ยั่วๆ นะคะ ราดเลยค่ะ ไข่ดาวค่ะ ผู้ใดมักไข่ดาวก็ไข่ดาวนะคะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้ะ เบิ่ง ไข่ดาวนะคะ สุกๆ ค่ะเพื่อนๆ กะเพราหมูค่ะ ไข่ดาวนะคะ สุกแล้ว แซ่บเวอร์